สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปนี้ซึ่งจะพาไปผจญภัยค่ะ กับยอดดอยนางเมาะ ระยะทางเดิน 10 กิโลเมตร ฉายาฟูจิออนใต้ ทำไมถึงได้ฉายาฟูจิ จะเหมือนหรือแตกต่างจากภูเขาไฟฟูจิยังไงบ้าง เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ ระยะทางการเดินช่วงแรกๆจะเป็นทางลาดนะคะ เส้นทางเนี่ยเราจะเห็นว่าเต็มไปด้วยก้อนหิน ก้อนเล็กก้อนใหญ่มากมาย ตอนนี้ยังเดินได้อย่างสบายมากๆอยู่นะคะ ลักษณะของต้นไม้บริเวณดอยนางเมาะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นที่เรียกว่าต้นตองตึงนะคะ ลักษณะของต้นไม้นี้ก็จะสูงมากๆเลย แล้วก็ลักษณะโปร่งโล่งค่ะ เราเดินไปตามทางเนี่ยก็จะมีแสงแดดส่องลงมาประปรายแล้วก็อยากแนะนำให้เตรียมยากันยุงมาด้วยนะคะ เพราะว่ายุงค่อนข้างที่จะเยอะค่ะมาถึงบริเวณจุดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเริ่มเป็นทางลาดชันแล้ว ก็ยังคงเป็นป่าตองตึงอยู่รอบๆ แล้วก็มีใบไม้แห้งประปรายนะคะ เรามาในช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่งบรรยากาศน่าเดินมากๆเลย ต้นไม้ใบไม้ใบหญ้ายังเขียวชอุ่มอยู่นะคะเส้นทางของทางขึ้นดอยนางเมาะเนี่ยระยะทางจะชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คงเป็นสาเหตุที่บางคนเรียกว่าฟูจิออนใต้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าระยะทางค่อนข้างชันคล้ายๆกับเส้นทางที่จะขึ้นภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะระหว่างทางที่เราเดินเนี่ยเราไม่ได้ใช้แผนที่หรือว่า GPS เลยนะคะ แต่ว่าเราจะสังเกตสัญลักษณ์ข้างทางค่ะ ซึ่งจะมีคนทำเครื่องหมายเป็นสีแดงนะคะ ตามต้นไม้แล้วก็จะมีลูกศรชี้บอกทางเดินค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยเราจะต้องดูเส้นทางประกอบด้วย เพราะว่าบางครั้งเขาก็ทำสัญลักษณ์ไว้ไกลมากจนเราจะต้องสังเกตเส้นทางด้วยตัวเองค่ะ หากใครที่อยากจะขึ้นมาสัมผัสยอดดอยนางเหมาะนะคะ แนะนำให้ฟิตร่างกายมาให้พร้อม เพราะระยะทางค่อนข้างลาดชันเลยทีเดียว อีกอย่างคือจะต้องเตรียมรองเท้าสำหรับการเดินป่าโดยเฉพาะ เพราะว่าเส้นทางเป็นก้อนหินเล็กๆ ซึ่งมันจะลื่นมาก ตอนขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตอนลงเนี่ยลื่นแบบว่าลื่นล้มได้เลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้เรามาถึงใกล้กับยอดของดอยนางเหมาะแล้วนะคะ เราจะเจอปล่องภูเขาไฟหลายล้านปี ซึ่งมีลักษณะเป็นคล้ายๆปล่องภูเขาไฟจริงๆ แล้วก็เป็นรูลงไปนะคะ เขาเชื่อว่าเป็นปล่องของภูเขาไฟค่ะ นี่เป็นพระพุทธรูปที่คนที่เดินมาถึงยอดดอยก่อนหน้านี้ได้เอามาไว้ให้เราสักการะนะคะ มาถึงก็ขอพรจากพระพุทธรูปเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่เราสามารถแบ่งน้ำของเราให้กับนกนะคะ นกจะมากินน้ำตรงนี้ ต้องขอบคุณคนที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆ แล้วก็มาถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตยอดดอยนางเหมาะ สวยจริงๆเลยบรรยากาศ อากาศก็ดีมากๆ ขอสูดออกซิเจนให้เต็มปอดนะคะ ชมบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกันค่ะ ข้อมูลของดอยนางเหมาะนะคะ จากวิกิพีเดีย ดอยนี้นะคะ เป็นจุดที่สูงสุดของอำเภอสันกำแพง ในจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 920 เมตร ตั้งอยู่ในเขตป่าชุมชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ค่ะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่นี้ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ จากบริเวณนี้เราสามารถเห็นอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำผาแหนค่ะ จุดนี้คือจุดสูงสุด ถ้าเรามาถึงพระพุทธรูปที่มีร่มกลางอยู่ นั่นหมายความว่าคุณอยู่ในจุดสูงสุดของยอดดอยนางเหมาะแล้วนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ จากที่เดินมาเหนื่อยมากๆ พอมาเห็นภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ก็ทำให้หายเหนื่อยเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่เป็นจุดที่เราจะต้องปีนขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยค่ะ สนุกดีค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Honey Bee Story ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Bye.